มื้อนี้เรามากินมาม่ากัน มาม่าเกาหลี เขาบอกว่าเผ็ด ลองเบิ่งเนาะเห็นแต่แต่คนพากันกิน มาม่าเกาหลี ลองเบิ่งเนาะค่ะ น้ำก็เดือดแล้ว เขาว่าต้มจักนาทีวะ ต้มแค่กี่นาทีวะ ต้มต้มต้มสิบนาทีบ่ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเผ็ด มันสิร้อน hot chicken เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะ อืมพริกข้าง เออ บ่เคยกินจักเที่ยค่ะ ลองลองเบิ่งเนาะได้ยินแต่อั่นน้องๆนุ่งๆเขากินอยู่ใน YouTube เอามาทดลองเบิ่งเอาลองชิมเบิ่งเนาะ มันเป็นมาม่าแห้ง อืมต้องต้ม ต้มด้วยน้ำมันมันถึงจะอันนั้นเนาะ ลองเบิ่งเขาบอกว่าเผ็ดสุดๆเลย เดี๋ยวเราไปกินเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ไปชิมเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดคือเป็นตาเผ็ดแท้ก็กลิ่นหอมค่ะ เคยกินแต่มาม่าบ้านเราเนาะอืมเออ เป็นตาเผ็ดแท้ เดี๋ยวไปกินกันเลยเนาะค่ะเนาะ ไปชิมเบิ่งมาและค่ะ มาม่าเกาหลีซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ มันสิเป็นจั่งใดโอ้ อืมโอเคบ่ทันกล้าซิมหลายดอกย้านมันเผ็ดซิมหน่อยๆก่อนเนาะค่ะเนาะโอ้ย โอ้ เผ็ด เผ็ดอยู่เดะล่ะค่ะ เผ็ดเผ็ด อืม ลองเอามาซื้อมากินเบิ่งเด้อค่ะ อืม อืม กลิ่นมันสิหอมๆเนาะค่ะ อืม โอ้บ่รู้สิกินหมดบ่เผ็ด เผ็ดกว่าตำบักหุ่งอีกค่ะ เห็นแต่อั่นน้องนุ่งเขากินอยู่ใน YouTube อ๋อ อืม โอ้ เส้นมันเหนียวนุ่มดีอยู่ค่ะ หอมแต่เผ็ด อืม โอ้เผ็ด อืม แซ่บอยู่แต่เผ็ด เผ็ดเกาหลี โอ้ ขอบคุณค่ะที่กดติดตาม ขอบพระคุณหลายๆ